ที่นี่แหละครับเมียจ๋า
เครื่องบินอยู่ไหนคะ
I จะพา you มาขึ้นเครื่องที่นี่แหละ you เห็นไหม
แล้วแบ็คพิงอะ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาครับผมลิซ่ากำลังเดินทางมาครับผมเขาเองก็ไม่เอาเงินค่าตัวด้วยนะเขามาด้วยใจเพราะว่าเขาชอบ boriboon family จริง
ไอว่าเขายังไม่รู้อะไรคือ boriboon family
ๆเอาจริงๆเอาจริงๆเอาไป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  กว่าจะออกจากบ้านได้จะย้ายบ้านเหรอครับเนี่ยคุณเอลซี่
ของบลีฟค่ะ
ล่ะครับ you จ๋ารู้ไหมครับว่าวันนี้ I อ่ะจะพา you ไปที่ไหนครับผมรู้ไหมครับ
ไม่รู้แหละก็แต่ว่าก็รู้แล้วต้องมีไส้อย่างที่ไม่ดี <laughs> ไปไหนคะหน้าหล่อต้องหล่อสิ
อืมเดี๋ยวจะบอกให้ครับผม อืม
มี present ให้ I เหรอ
ใช่ฮะ
จริงดิ
จริงครับเมียจ๋า
จริงดิ
นี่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 
เป็นงูไว้นะเนี่ย
ไม่ใช่งูฮะของขวัญเลยครับเมียจ๋า
ของขวัญเพราะว่ามิวทำอะไรผิดคะ
ไม่เคยทำอะไรผิดอยู่แล้วชีวิตเนี้ยเออ
แกะได้ไหมคะหรือว่าต้องต้องไปที่โรแมนติกแกะ
อ่าได้ได้ได้นี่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  เชิญเลยครับเมียจ๋าตรงนี้เลยนี่นี่
มีอะไรเด้งขึ้นมาไหมเนี่ย
เชิญเปิดได้เลยครับผม <laughs> ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับเมีย นี่ <laughs> ล้ำลึกถึงวันเก่าๆนะครับเมียจ๋า
เก่าตรงไหน
นี่ไงอื
อุ้ยองลง
ม <laughs> โอ้ยองค์ลง
อ๋อฮะอ๋อฮะเข้าใจซื้อนะเนี่ยถ้าอยากก็บอกสิพี่จะให้ไม่ต้องมาซื้ออย่างนี้เอ้าทำไมเป็นกางเกงอ่ะ
<laughs> สายการบินใหม่ครับเมียจ๋าวันนี้ก็คือว่าไอนะจะพา you เนี่ยไปเป็นแอร์อีกครั้งหนึ่ง
แอร์บัส
ไม่ใช่แอร์บัสจริงๆ you เนี่ยต้องไปเป็นแอร์โฮสเตสนะครับผมและ you ก็คือว่าต้องไปดูแลแขกคนสำคัญก็คือลิซ่าแบ็คพิง
หนึ่งถ้า you บอกลิซ่าแบล็คพิงก็ไม่เชื่อแล้วสอง you <laughs> กูรู้แล้วมันไม่ใช่แล้วสาม you คือสามี I I รู้ที่ใส่ you ถ้าไม่ใช่มาแกล้ง you ไม่ทำหรอก
<laughs>
รู้รู้กันน่ะโอเคไปกันเลย
ไปที่นี่แหละครับเมียจ๋า
เครื่องบินอยู่ไหนคะ
I จะพา you มาขึ้นเครื่องที่นี่แหละ you
นี่เอาเฮลิคอปเตอร์เหรอ
ใช่
เย้ แล้วแบ็คพิงอะ
เห็นไหม เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาครับผมลิซ่ากำลังเดินทางมาครับผม
อยู่รู้เปล่าจ้างเขามาต้องจ่ายเท่าไหร่
เท่าไหร่เท่ากันให้ you มีความสุขจริงๆฮะเขาเองก็ไม่เอาเงินค่าตัวด้วยนะเขามาด้วยใจเพราะว่าเขาชอบ boriboon family
ไม่มีทางหรอก
น้องลิซ่าแบ็คพิงมาจริง
ไอว่าเขายังไม่รู้อะไรคือ boriboon family
ๆเอาจริงๆเอาจริงๆเอาไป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  ลิซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Welcome to Thailand ขอบคุณนะครับผมโอ้โห
안녕 하세요
งานก็แน่นนะครับเนี่ย
<laughs>
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงเลยนะครับ เดี๋ยวเมียของพี่จะพาน้องไปเที่ยวชมทิวทัศน์นะครับผมนะครับผมว้าวเลย
ว้าวว้าว ว้าว
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับผมไปเลยครับเมียจ๋าฝากดูแลด้วยนะครับเมียจ๋านะเชิญเลยครับเมียจ๋าแหมชุดเมียสวยจริงๆโอเคเชิญจ้ะเชิญจ้ะโอเคเฮีย
อ๋ออยู่ขึ้นก่อนนะคะ
ขอขอขอเสียงน้องลิซ่าทีหนึ่งครับ
อ๋อ
คุณลิซ่าคะวันนี้เราจะบินไปดูแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ถ้าอยากใช้โทรศัพท์เซลฟี่ก็ได้นะคะ แล้วที่นี่มี sickness bag นะคะ ถ้าอยากอ้วกเอาอันนี้มาอ้วกได้เลยค่ะ คุณลิซ่าคะรู้สึกยังไงคะ
ตื่นเต้นมากที่ตอนนี้
ลิซ่า come on one photo. ประทับใจไหมครับผมกับการเที่ยวในครั้งนี้ครับ
ประทับใจมากค่ะ ตื่นเต้นมาก
นะฮะ อ่ะแล้วหนูเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
เป็นคนไทยค่ะ
คนไทยจังหวัดไหนครับผม
ลพบุรีค่ะ
เอ้าเดี๋ยวนะลิซ่าจริงๆคือบุรีรัมย์ใช่ป่ะอ๋อของหนูคือลพบุรี
ลพบุรี
อ่ะแล้วหนูชื่ออะไรครับเนี่ย
ฟ้าใสค่ะ
ชื่อน้องฟ้าใสแล้วทำไมถึงไปเป็นแบบ
ค่ะ ก๊อปปี้ลิซ่าใช่ไหมคะก็
อ่า อ่าเพราะอะไรครับ
ปกติก็ทำงานถ่ายแบบอยู่แล้วค่ะ แล้วก็มีตากล้องบอกเฮ้ยบางมุมก็เหมือนลิซ่านะ
อืม
แล้วก็เลยแบบเอ้ยลองใส่หน้าม้าเอาวิกใส่หน้าม้าดูสิ
อืม แสดงว่าผมทรงนี้ก็คือเป็นวิกใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถอดวิกออกจะได้ไหมครับผม
โอ้โห ใจเย็นค่ะพี่ ถ้าถอดออกนี่คุณหนูบวชเลยนะคะ บวชเลยค่ะ
จริงปะเนี่ย
ใช่ค่ะบวชค่ะ
อ่าได้ได้ได้วันนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณนะครับกับน้องฟ้าใสนะขอบคุณจ้า you เนี่ยดูแลคนอื่นมาเยอะแล้ว I เนี่ยขอดูแล you บ้างทั้งชีวิตจะได้ไหมครับ I ขอดูแล
ทำไม
you
เดี๋ยวก่อนทำไมขออ่ะก็ดูแลอยู่แล้ว
ก็นี่ไงก็จะขอดูแล you ทั้งชีวิตไง เมียจ๋าแต่ว่าก่อนที่เรานะจะไปทำกิจกรรมอื่นๆในบ้านนะครับเราต้องไปอาบน้ำสระผมกันก่อนนะเพราะว่ายุคนี้มันคือยุคของ New Normal แค่ล้างมือใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยไม่พอแล้วนะไอมีนี่เลยจ้านี่ Clear Clean and Mild ที่มี Anti Bac Power Technology ที่ช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกและลดแบคทีเรียได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะจ๊ะเมียจ๋าและยังขจัดรังแคได้ดีอีกด้วยเพราะเส้นผมของเราเนี่ยก็อาจจะมีแบคทีเรียติดอยู่นะจ๊ะยูจ๋ายิ่งบ้านของเราเนี่ยมีบีลีฟอยู่ด้วยก็ต้องป้องกันแบคทีเรียเข้าบ้านให้ได้มากที่สุดเลยนะจ๊ะเมียเป็นไงบ้างจ๊ะเมียจ๋าบ้านเราเนี่ยป้องกันเต็มที่การ์ดไม่ตกกันเลยนะจ๊ะไปอาบน้ำสระผมกันดีกว่าไป เมียจ๋าแล้วก็ใส่ชุดแอร์ด้วยนะครับ
มีส่วนผสมของ cica essence เพื่อที่ช่วยในเรื่องของ anti bacteria และวิตามิน บี สาม เนื้อเจลสุดอ่อนโยนสามารถใช้ได้ทุกวัน แถมกำจัดรังแคได้ดีอีกด้วย
บีลีฟจ๋าบีลีฟว่าคุณแม่ของหนูเนี่ยสวยไหมคะ
สวยค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามามีใช้แชมพูเคลียร์ไมล์
โอ้ อย่างนี้นี่เองโอ้โ
ฮัลโหล
มามีนั่งเก้าอี้นี่สิคะ
ห อืม
จ้า
อ่อยอีกแล้วสะบัดผมอ่อยอีกแล้ว นั่นแน่ สระผมมานี่ทั้งหอมทั้งสวยเลยนะครับเมียจ๋า
ใช่ Clear Clean and Mild ใช้ดีจริง ๆ ด้วยนะดูผมไม้สิ
อืม อ
นุ่มืสลวย
มอืมหอมเลยนะคะเมียจ๋าแบบนี้นี่นะก็หายห่วงเรื่องของแบคทีเรียไปได้เลยแถมปกป้องคนที่เรารักได้ดีอีกด้วย
ขอบคุณค่ะที่เราพูดแล้วนะคะเพราะว่าเราคือ Boriboon Family บ๊ายบาย